ถ้าเรา เรียนที่โน้นที่นี่นะ เขาก็บอกกำหนดจิตอย่างนั้นกำหนดจิตอย่างนี้แล้วดี ให้สังเกตให้ดี ว่าเขาทิ้งหลัก การรู้ทุกข์ละสมุทัยหรือเปล่า ถ้าทิ้งหลักแม่บทตัวนี้นะ ล้มเหลวแน่นอน หลวงพ่อกล้าพูดเลยว่าเพราะว่าอะไรมันเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละ นี่หนีทุกข์ไปสร้างโลกที่ว่างๆอยู่นะ จินตนาการอะไรขึ้นมาแล้วจิตก็ว่างๆสบายเผลอๆเพลินๆอยู่ พระองค์ที่หลวงพ่อพูดถึงเนี่ย ท่านเก่งนะ แล้วท่านไม่ได้หยุดนิ่งในการค้นคว้าพิจารณา สุดท้ายท่านก็เอาตัวรอดได้ ท่านก็ภาวนาเก่ง นี้บางคนนะ อ้างว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลก็มีนะ เวลาปฏิบัติก็ทำจิตว่างๆเวลาสอนก็สอนให้ทำจิตให้ว่างไม่คิดไม่นึกอะไรความคิดเกิดก็ปัดทิ้งปัดทิ้งไป มันไม่ใช่การรู้ทุกข์ละมันเป็นการหนีทุกข์ สุดท้ายก็ล้มเหลวนะล้มเหลว เพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งหลักสำคัญนะ ทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละ สองตัวนี้เหมือนมีสองงาน แต่สองงานนี้สัมพันธ์กัน ถ้าเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่สมุทัยถูกละอัตโนมัติ นี่ด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งถ้าเราละสมุทัยได้เราก็จะรู้ทุกข์ได้ ถ้าเราภาวนาจนเห็นความจริงของรูป เห็นความจริงของเจตสิกทั้งหลาย ว่าเป็นของที่ผ่านมาแล้วผ่านไปสุขทุกข์ดีชั่วมันมาแล้วไม่ก็ไป แล้วสุดท้ายก็เห็นความจริงของจิต จิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ เนี่ยถ้าเราเห็นความจริงของจิตเจตสิกรูป จิตก็จะวางตัวจิตวางเจตสิกวางรูปได้ เราก็จะเข้าถึงปรมัตถธรรมตัวที่สี่ ปรมัตถธรรมตัวที่สี่คือนิพพาน งั้นปรมัตถธรรมคือธรรมที่แท้จริงมีสี่ตัว โบราณก็มีคาถานะเรียกหัวใจ จิเจรูนิ จิเจรูนิคือจิตเจตสิกรูปนิพพาน ถ้าเราเห็นความจริงของจิตเจตสิกรูปเมื่อเป็นไตรลักษณ์อย่างถ่องแท้ จิตวาง ปล่อยวาง จิตปล่อยวางเจตสิกปล่อยวางรูปจริงๆมันปล่อยวางรูปได้ก่อนนะ แต่ท่านจัดอันเอาจิตมาก่อนนะว่าจิตเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมะทั้งปวง ก็เลยยกจิตมาเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าเราปล่อยวางจิตได้ตัวเดียวไอ้ตัวที่เหลือปล่อยวางหมดนะ แต่ถ้ายังอยู่ๆปล่อยวางจิตไม่ได้ ว่าไปดูกายดูอะไร ปล่อยวางกายได้ต่อมาปล่อยวางเจตสิกได้แล้วมาวางจิตได้ พอเราวางจิตเจตสิกรูปได้ จิตจะสัมผัสพระนิพพาน โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเรา ก็คือเรียนรู้ความจริงของกายของใจตัวเอง
จิตใจก็ต้องการปัจจัยสี่ ทำบุญเป็นอาหาร ศีลเป็นเสื้อผ้า สมาธิเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัย เวลาเรามีสมาธิจิตก็ไม่ร่อนเร่ไป คล้ายๆมันมีบ้านอยู่มีความสุขอยู่ในบ้านเราสบาย ส่วนปัญญาคือยารักษาโรคของจิต โรคของจิตก็คือโรคกิเลสนั่นล่ะ ปัญญาเป็นตัวฆ่ากิเลส พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า